ครับ สวัสดีครับ ครับมื้อนี้นายฮ้อยเเม่งพามาซื้องัวเด้อครับเนี่ย เอางัวแม่ลูกมาส่งเพิ่นเสร็จแล้วบัดนี้เพิ่นอยากได้พ่องัวว่าซั่น เพิ่นอยากได้พ่องัวงัวตัวในคอกเพิ่นมัน ใหญ่อยู่ดอกครับแต่ว่าหางมันขาว สีมันก็บ่แดงบ่ครับสีมันออกเหลืองๆเพิ่นก็เลยสิเปลี่ยนเอาจากไอ้บ้าน นายฮ้อยเเม่งไปครับเอาไปลงคอกไว้ อยู่ในคอกพู้นล่ะครับ ได้ใกล้สิได้สองขวบแล้วครับงัวตัวนี้ก็ได้ประมาณจักสิบเจ็ดสิบแปดเดือนน่าสิได้อยู่ดอกครับเนี่ย รูปร่างก็ดีอยู่ครับแต่ว่า หางมันขาวสีมันเหลืองพร้อมนี่ครับงัวตัวนี้ที่ว่าได้ฮ้อยเเม่งเอามาส่งเบิ่งหั่นน่ะแม่ลูกเอาไปลงบ้านให้เพิ่น ลูกประมาณสามตัวสี่ตัวครับเบิ่งหั่นน่ะ นี่กำลังต้อน ไอ้ตัวผู้ไปส่งเพิ่นเด้อครับเนี่ยตัวนี้ งัวมันหลายตัวครับเพิ่นเลี้ยงบ่ถึงน้ำครับ รูปร่างดีครับตัวเนี้ยแข้งขาใหญ่ดีแท้ๆ เบิ่ง เบิ่งขาเบิ่งครับเขาเอิ้นว่า แดงโบดครับตัวนี้ รูปร่างดีครับพ่อมันก็ ลูกเป็นลูกผสมหลอด แม่มันก็เลือดเกือบร้อยพู้นล่ะครับนะ คันแม่น F ก็สิ เอฟ สาม พู้นมั้งแม่มันนะ นี่นะครับไล่จับตัวนี้คืนไปครับตัวเนี้ยตัวเหลืองๆที่ว่าหางขาวนะครับเนี่ย รูปร่างดีครับหนังดีแต่ว่า เสียอย่างเดียวหางมันขาว อืมเห็นบ่ครับปลายหางแล่นมานะครับ แล้วก็ออกเป็นสีเหลืองพร้อมแต่หนังดีอยู่เนื้อหนังดี ไล่คล้องกับลวดบ่มีคอกครับพี่น้องมีคอกฝั่งพุ่นฝั่งเดียว มีลวดอยู่เส้นเดียวล้อมไว้ เพิ่นก็บ่ได้ใส่เชือกไว้ให้ดอกบัดนี้ ก็เลย ขับควงเอาในลวดล่ะ เบิ่งมันสิอยู่บ่ครับพี่น้องเนี่ย คอกกว้างพร้อมโยนบ่เข้าจัก สองสาม เที่ยก็เดี๋ยวก็ฮู้เรื่องสิโดดคอกออกบ่เนี่ย พู้นทางหนึ่งไปต้อนทางพู้นนะครับนะ หลุดอีกแล้วไปแล้วครับพี่น้องเนี่ย หลุดคอกออกไปยัง ตามบ่ได้แล้วครับ นี่สุดนี่ ขึ้นเอาไปส่งเพิ่นเด้อครับเนี่ยรูปร่างดีเติบอยู่ตัวนี้ก็ได้เนี่ย มีคนมา เอาไปเลี้ยงครับ ราคางัวก็ ยังอยู่ ประมาณเก่าครับตอนเนี้ย บ่ขึ้นบ่ลงบ่ขยับไปทางไหนแต่ว่าขายอืดครับช่วงนี้ก็ได้ เป็นอย่างงูเนี่ยไอ้ นายฮ้อยเเม่งจับมาก็ส่งขายอืดครับตรงเนี้ยจับมาหลายแต่ว่าปล่อยออกหน่อยครับ ปล่อยออกหน่อยตัว สรุปแล้วตัวเลี้ยงมันหันโดดข้อออกไปนะครับ ปล่อยออกไปทางนอกคอกตอนนี้คอกบ่มีตอนนี้เพิ่นเจ้าของเพิ่นปะเลาะให้เข้าคอกในแล้วก็เอา ล้อมันแล้วก็เสียกคอกไว้ให้นายฮ้อยเเม่ง หลายมืออยู่ครับเนี่ยกว่าที่เข้าคอกได้ก็สองมือสามมือสามมือครับมือที่สาม เจ้าของเพิ่นเอาทิ้งเสียกไว้ให้เพิ่นแล้วก็ให้เจ้าของเพิ่นไปคล้องไว้ให้ ตัวนี้ ตีราคาให้เพิ่นไปสิบหกแต้มสิบหกคะแนนนะครับเนี่ย ให้เพิ่นเพิ่มให้นายฮ้อยเเม่งเอา ตัวอยู่เทิงรถก็ ยี่สิบแต้มยี่สิบคะแนนครับตัวพองัวบางหันนะ เพิ่นก็เพิ่มตังให้นายฮ้อยเเม่งครับเนี่ย ตอนแรกเพิ่นว่าสิเอาไว้ตัวนี้ไปทับว่าซั่น พอดองเพิ่นมาเห็นบอกว่าโอ้ยหางมันก็ขาวสีก็เหลืองพร้อมไปหาเปลี่ยนเอาพ่องัวมาเถอะว่าซั่นผมเห็นไว้อยู่ว่าซั่น ก็เลยพามาเบิ่งบ้านนายฮ้อยเเม่ง ตัวเลี้ยงมาขึ้นนะครับมาสิบหกแต้มสิบหกคะแนนครับผมนะเพิ่นตีออกมาให้นายฮ้อยเเม่งก็ได้ ตัวของนายฮ้อยเเม่งก็ยี่สิบแต้มยี่สิบคะแนน ตัวก็ ทั้งเทิงได้สูงกว่าได้ใหญ่กว่าอยู่ดอกครับแต่ว่าตอนนี้มันจังว่าแหละ ตัวทั้งรถมันสภาพพองัวครับตัวนี้มันก็สภาพงัวขุนจังว่าแหละตามราคาตามกันไปตามตกลงกันครับ พอใจกันก็เอากันไป จับมาได้อยู่ในคอกก็ยังเหลือหลายตัวอยู่ครับพี่น้อง เป็นตะงัวตะกอก็ตกอยู่ประมาณจาก ถึงงัวนางพร้อมก็ตกอยู่ประมาณยี่สิบกว่าตัวได้อยู่ดอก บัดที่นี่ก็ปล่อยออกได้หน่อยครับตอนนี้ก็ได้ ราคาก็ยังอยู่คงที่อยู่ บ่ขึ้นบ่ลงหมดนะครับบ่บ่ตกดอกแต่ว่าก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ซื้อก็ต้องซื้อไปเก็บก่อนตอนเนี้ย เพราะ ตอนนี้ขายออกก็มีคนซื้อหน่อยครับตลาดนัดก็ได้ปล่อยออกได้หน่อยอยู่ ไปตามตลาดนัดก็เอาไปมาตลาดนัดก็ขายบ่หมดครับบางเที่ยก็ต้องเข็นกลับมาบ้าน เอาไปสิบกว่าตัวสิครับ เอาไปสิบสองตัวสิก็ปล่อยได้หกตัวซั่นนะครับกลับมาบ้านอีกหก คอกนี้มาเบิ่งคอกนี้ครับเนี่ยเพิ่นเลี้ยงงัวได้ดีครับคอกนี้อ้วนทุกตัวเลย เจ้าของเพิ่นว่าเลี้ยงทุกมื้อมันอ้วนบ่ว่าซั่น หรือมันเห็นทุกมื้อว่าซั่น คันอ้วน อ้วนกว่านี้ก็งัวขุนแล้วครับ เป็นงัวขุนงัวเนี่ยไปแล้วอันนี้มันก็ถือว่าอ้วนแล้วล่ะเลี้ยงเพราะไอ้คอกได้อ้วนปานนี้ก็ได้ งัวไล่ทงครับบ่ได้กิน บ่ได้ขุนบ่ได้หยังบ่ได้กินข้าวโพดหมักดอก เสริมแค่เฟียงยามแลงตอน เวลาเดียว คอกนี้ก็ สามตัวนะครับเนี่ยพี่น้อง ประมาณจากก็ได้เห็นหน้าน้องพอดีล่ะบางตัวก็ยังไม่เห็นหน้าน้องอยู่ สวยๆครับมันอ้วนงัวสุดนี่ เดี๋ยว ดึงไม้ใกล้ในฮ้อยเเม่งที่บอกว่าจากแต้มจากคะแนนครับ คันรวบสามตัวนี่ก็ สามสิบสามแต้มสามสิบสามคะแนนครับเนี่ยเอ สามตัวเนี่ยบวกไอ้ไปทุกอย่างนะครับเนี่ย บวกค่าเพิ่นพาเพิ่นไปซื้อพร้อมให้เพิ่นพา ไปซื้อในฮ้อยเเม่งก็ให้เพิ่นไปครับ นี่เจ้าของเพิ่นนะครับเนี่ย สุดนี้บ่ต้องบ่ต้องย้านครับไปซื้อย่ามใดเนี่ยบ่มีการทิ้งครับเดี๋ยวมาซอยดึง มาซอยไล่มาซอยดึงพร้อม คนดึง ไว้สรุ่น มีหลายครับสุดนี้เพิ่นเตรียมมาไว้ซอยแล้วสี่ห้าหกคนพุ่นละ เดี๋ยวก็เห็นโตครับถัวเฉลี่ยแล้วก็ตกตัวละ สิบเอ็ดแต้มสิบเอ็ดคะแนนครับ งัวสุดนี่มีหน่อยตัวหนึ่งครับมี ใหญ่ใหญ่กว่าโพโพมาจากตัวหนึ่ง แต่อ้วนดีครับเนี่ยอ้วนตุ๊กปุ๊กเลย ในฮ้อยเเม่งกำลังที่จับเนี่ย ดีมื้อนี้คอกมันสี มันมาดได้ครับเนี่ยฝนบ่ตกคันมันฝนตกนี่คอกนี่ก็เละคือกันครับเพิ่นบ่ได้มีเวลาดันขี้งัวว่าซั่นปีนี้ มัวแต่เฮ็ด เตรียมให้เตรียมลงให้กันอยู่ บ้านเพิ่นอยู่ทางลูกเขาเด้อครับทางนี้ ก็เฮ็ดไร่กันครับบ่ได้เฮ็ดนาดอกครับบ่มีนาครับมีแต่ไร่ มาเปรียบเทียบราคาครับก็บ่ได้ลงหรอกครับงัวราคาทรงโตตอนเนี้ย แต่ว่าซุมนายฮ้อยซุมพ่อค้านี่อยากสิขายออกยากอยู่ครับตอนนี้ ซื้อหลายขายได้น้อย เป็น เป็นนำอิหยังหลายๆสาเหตุก็บ่รู้ดอกครับเนี่ยอยากสิชะลอชะลอตัวจักหน่อย คนซื้อไปขุนน่ะก็อาจสิเต็มแน่แล้วก็ชะลอตัวแล้วครับช่วงเนี้ย ราคาซื้อเพิ่นก็ซื้อ อยู่พอปานเก่าแล้วครับ ในช่วงระยะจากเดือนนี้มากันราคาก็ตัวผู้ก็เริ่มขยับขึ้นมาอยู่ครับเนี่ย นี่ตัวขึ้นมานี่ก็อ้วนดีครับเนี่ย พูดนะครับยังลงไปดึงบ่หมดอยู่ ซุมไปดึงกับยืนอยู่พุ่น สี่ห้าหกคนแล้วครับเนี่ย ซุมลูกเต้าเพิ่นหลานเพิ่นน่ะมาซอยกันดีครับบ้านนี้ ซื้อเก็บไว้ครับพี่น้อง ผู้ใดมีทุนมีฮ้อนก็ได้ มันบ่ขยับขึ้นมาได้มันอยู่ราคาประมาณนี้ครับเดี๋ยวเลี้ยงให้มันไป ให้มันไปใหญ่หาตังค์เอา ซื้อจากต้นต้นปีนี้ไปขายล้มออกผมก็ก็สิได้เพิ่มขึ้นอีกหลายบาทอยู่มั้งครับ กลับมาฮอดบ้านก็มืดพอดีครับเนี่ยจับคอกพุ่นแล้วเนี่ยพู้นนะครับงัวตะกออยู่ในคอกอะ ซุ้มตัวละเจ็ดคะแนนก็มีตัวละเก้าคะแนนก็มีครับ งัวนางก็มี หกแต้มหกคะแนนก็มีครับอยู่ข้างในพุ่นนะ เห็นหลายๆอยู่ยืนอยู่ข้างนอกพุ่นนี่ครับ ยังมีพอให้เรียกกันอยู่ครับ นี่ได้แม่ลูกมาส่งเพิ่นนะครับเนี่ยสองตัวแม่ลูกเนี่ย สองตัวแม่ลูกนี่เอามาลงให้เพิ่นนี่สิบห้าแต้มสิบห้าคะแนนครับลูกมันตัวแม่ครับลูกมันสวยครับแดงดีดีนะ แม่มันอยากสีหางหมกขาวเลยนะครับแกงหางแวบๆแวบๆอยู่นะ เพิ่นก็บ่ตีดอกเพิ่นว่าราคาส่ำนี้ว่าซั่นแต่ลูกมันสวยครับลูกมันแดงหางก็บ่ บ่ดอกหรอกครับลูกมันนะออกแดงๆบวดพร้อม เพิ่นเอามาลงฝูง เลี้ยงครับหญ้าเพิ่นหลายคอกเนี่ย พู้นน่ะปล่อย งัวทางนู้นโดดลงลวดครับบ่ได้ลงคอกดอกแล่นไปหาหมู่มันพู้นล่ะพุ่นน่ะไปแล้ว ตีแม่มันจัก สิบเอ็ดแต้มสิบเอ็ดคะแนนครับลูกมันก็สี่แต้มสี่คะแนนว่าหั่นก็ได้ เพิ่นว่าบ่แพงดอกเดี๋ยวก็เผลอๆแม่มันทับได้อีกมันเป็นงัวฝูง พู้นน่ะฝูงงัวเพิ่นนะครับหญ้าหลายครับ ครับนายฮ้อยเเม่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมครับสวัสดีครับ